พลังของคนรุ่นใหม่นะครับขวัญใจไอดอลของเยาวชนคนรุ่นใหม่ได้มาร่วมกันขับร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์ซึ่งถือว่ามีคุณค่าอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับ วันนี้คงจะต้องขออนุญาตพูดคุยกันสักเล็กน้อยนะครับ
ได้ค่ะ
ครับผม
กับน้องๆทั้ง 5 ท่านครับ ขออนุญาตเริ่มต้นที่ คุณแก้มก่อนเลยดีกว่า สุภาพสตรีเพียงหนึ่งเดียว
ค่ะ
นะครับ Lady First นะครับรู้สึกยังไงบ้างครับได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดบทเพลงพระราชนิพนธ์นะครับในชุดคีตราชนิพนธ์บทเพลงในดวงใจราษฎร์ครั้งนี้ครับน้องแก้มครับ
ค่ะ ค่ะแน่นอนที่สุดพวกเราต้องบอกเลยว่าภูมิใจแล้วก็ดีใจรวมถึงเป็นเกียรติมากๆที่ครั้งหนึ่งในชีวิตได้ร้องเพลงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะแล้วก็เป็นเพลงที่เรารู้สึกว่าเราคุ้นหูกันมาตั้งแต่เด็กค่ะแต่ว่าวันนี้เราได้ถ่ายทอดในอีกรูปแบบหนึ่ง ผ่านจากบทเพลงที่พวกเราร้องแล้วก็ได้ดูหนังด้วยเพราะฉะนั้นมันจะอินมากกว่าเดิมค่ะ
ครับผมครับเป็นเมดเล่ที่กลมกล่อมไพเราะลงตัวมากๆนะครับ ทั้งดนตรีทั้งการเรียบเรียงแล้วก็เสียงร้อง
ใช่ค่ะ
นะครับครับมาทางน้องตั้มบ้างครับ
ครับผม
ครับรู้สึกเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้โอ้โห
รู้สึก
ร้องได้อย่างไพเราะจริงๆ
เรารู้สึกว่าภาคภูมิใจมากๆ คือตลอดเวลาที่ร้องขนลุกตลอดเวลาครับผมรู้สึกว่าไม่คิดเหมือนกันว่าครั้งหนึ่งในชีวิตจะได้มีโอกาส ได้เป็นตัวแทน ได้ร้องเพลงพระราชนิพนธ์นะครับผมซึ่งเป็นเพลงที่อย่างที่พี่แก้มบอกเราคุ้นมาตั้งแต่เด็กคือเราร้อง แต่ว่าตอนนั้นเราร้องเหมือนแบบว่าก็เอาเพราะเอาปกติแต่วันนี้เนี่ย เราได้ร้องเพื่อถ่ายทอดแรงบันดาลใจ นะครับซึ่งแรงบันดาลใจนี้จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชนิพนธ์ไว้แล้วเราได้เป็นตัวแทนในการร้องเนื้อร้องออกมาด้วยวันนี้เรารู้สึกภาคภูมิใจ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับ
นะครับถือว่าได้ซึมซับพระอัจฉริยภาพของพระองค์ด้วยนะครับ
ใช่
แต่ทางด้านของดนตรีการนะครับ แล้วก็ถ่ายทอดมาสู่หัวใจของขวัญใจคนรุ่นใหม่นะครับ ซึ่งแน่นอนก็จะเผยแพร่ออกไปสู่แฟนๆนะครับของ The Star ทั่วประเทศอีกด้วยนะครับ มาทางน้องกันบ้างครับเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้ร้องได้
ครับผม
เสียงหวานมากๆเลยเมื่อกี้แอบฟัง
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับก็
ยืนคุยกันอยู่เลยครับครับ
ภูมิใจมากครับแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆกับตัวกันแล้วก็วงตระกูลก็ว่าได้เพราะว่าเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าคือน้อยคนครับที่มีโอกาสได้ถ่ายทอดเพลงพระราชนิพนธ์แบบนี้แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่ได้เห็นถึงพระปรีชาสามารถของพระเจ้าอยู่หัวด้วยนะครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ภูมิใจมากๆที่ได้มีโอกาสได้เป็นตัวแทนในครั้งนี้ครับผม
ครับผมโอ้โหนี่พูดได้จากหัวใจเลยนะครับซาบซึ้งอย่างยิ่งนะครับ มาทางน้องริทครับ ครับน้องริทได้กล่าวถึงความรู้สึกในใจสักนิดนะครับ
ครับก็ สำหรับริทนะฮะก็ ดีใจมากครับแล้วก็ภูมิใจมากครับเพราะว่าตัวริทก็ จริงๆก็ร้องเพลงไม่เพราะเท่าเพื่อน <laughs> แต่ว่า
เพราะครับเพราะ
วันนี้ ครับแต่ว่าวันนี้คือคิดตั้งแต่เด็กคือเราก็ฟังเพลงพระราชนิพนธ์มาตลอดแล้วก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งเนี่ยจากเด็กธรรมดาคนหนึ่งจะได้ไปเป็นต้นเสียงหรือว่าเป็นคนถ่ายทอดให้คนอื่นเป็นคนฟังต่ออย่างเงี้ยครับคือมันเป็นสิ่งที่ภูมิใจแล้วก็แบบ ไม่คิดว่าชีวิตนี้จะได้เกิดขึ้นกับเราอย่างเงี้ยครับ
ครับผมโอ้โหนี่เป็น คำบรรยายที่บ่งบอกถึงความรู้สึกจากหัวใจเลยนะครับ จากน้องริท เดอะสตาร์ของเราครับครับและหนุ่มหล่อคนสุดท้ายน้องโดมครับ
ครับผม
ครับผมเล่าให้พวกเราฟังนิดนะครับ เป็นยังไงบ้างได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดบทเพลงที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในครั้งนี้
ครับก็เป็นความภูมิใจมากครับ คือบทเพลงเหล่านี้เนี่ยเป็นบทเพลงที่อมตะมาก และก็มีคุณค่ามาก ซึ่งผมคิดว่าเป็นบทเพลงที่ควรจะอยู่คู่กับคนไทยไปอีกนานแสนนานนะครับ ให้เด็กๆรุ่นใหม่ได้ฟัง ซึ่งพวกเราเองก็รู้สึกดีใจและก็ภูมิใจนะครับ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ถ่ายทอดบทเพลงเหล่านี้ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจ แล้วก็เป็นแบบให้กับเด็กๆรุ่นต่อไปไปเรื่อยๆครับผม
ครับผมขอบคุณน้องโดมมากๆนะครับ คำกล่าวนะครับจากปากของศิลปิน The Star แนวหน้าของประเทศทั้ง 5 ท่านนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นคำสั้นๆนะครับ แต่ผมเชื่อเหลือเกินครับว่าทุกท่านสัมผัสได้นะครับ ถึงความรู้สึกปลาบปลื้มตื้นตันซึ่งมีอยู่ในหัวใจของเขา นี่ผมยืนอยู่ข้างรู้สึกได้เลยนะครับ เห็นแววตาที่มีความสุขแล้วก็มีความภูมิใจอย่างยิ่งนะครับ นอกจากบทเพลงซึ่งได้ฟังกันไปแล้วนะครับ ทุกท่านก็ยังสามารถที่จะรับชมนะครับในรูปแบบของมิวสิกวิดีโอด้วยนะครับ ซึ่งได้ถ่ายทำเสร็จแล้วแล้วก็นำออกฉายแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใน YouTube หรือว่าจะเข้าไปใน www.kitarajniphon.com ก็จะได้ชมภาพกันอย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ขอเสียงปรบมือดังๆครับให้กับ The Star ของเราทั้ง 5 ท่านครับ น้องตั้มน้องกัน น้องแก้ม น้องริทและน้องโดมนะครับ เดี๋ยวเราลงไปชมตัวอย่างภาพยนตร์ด้วยกันเลยนะครับ นี่แหละครับพลังของคนรุ่นใหม่นะครับ แล้วก็ได้นำมาเรียบเรียงเสนอในรูปแบบของเมดเล่